ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมนะ ก็มาอยู่กับผมLEME oD นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ใน รายเกมเศรษฐีกันนะครับผมนะ วันนี้ผมก็จะมา ตามปกคลิปเลยนะครับผมนะ หรือตามชื่อคลิปนะครับผมนะ ผมก็จะมาสุ่มซาโอนะครับผมนะ ด้วยงบ 11,000 เพชรนะครับผมนะ วันนี้ เดี๋ยวผม ต้องไปดูนะครับ เพราะว่าผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะ ชื่อตัวละครตัวใหม่ นี่ไง ซาโอนะครับผมนะ แล้วก็อีโวซาโอนะครับ มาดูกันดีกว่านะครับผมนะว่าผมจะบิดไหมนะครับผม ด้วยงบ 11,000 นะครับผม นี่ อันนี้ผมไปเจอมาเขาว่าอันนี้น่ะ ได้ยากสุดแล้ว มันใช้ S 5 อันใช่ไหม ผมก็ต้องหาตัวนี้ 10 อันนะครับผมมาไปเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับ 11,000 จะปิดไหมมาดูกันนะครับผมนะ อันดับแรกเราก็ไปเปิดอันนี้ก่อนนะครับผม นี่ เกมไม่อวยวะ รู้สึกว่า IV เฮ้ย ไม่ใช่ IV ดิ A4 จะออกเยอะนะครับผมเมื่อกี้ รู้สึกว่าเกมจะไม่อวยละ เปิดมา ดอกแรก มา ยังนะครับผมนะ ยังนะ โอ้ นี่ก็ยัง เงียบนะครับผมนะ ตอนนี้ต้องหา A1 10 ใบให้ได้ก่อนนะครับผม มาไหม โอ้โห ไม่มา เงียบ โอ้ยังเงียบอยู่นะครับผมนะ เฮ้ย นึกว่า A1 มา ที่แท้มันเป็น A บวก 1 นะครับ โอ้โห A บวก 1 มาอีกแล้ว ปั๊บ มาไหม โอ้โห ไม่มา A1 ไปอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห เงียบเลยนะครับผมนะ ปึ๊บ A1 A1 โอ้โห เงียบ เงียบมากนะครับ รู้สึกว่าเกมจะไม่อวยเลยนะครับผม เฮ้ย A1 มา2เลย ตาฝาดเปล่าวะเนี่ย มา2นะครับผมนะ ขาดอีก8อันนะครับผมนะ ปั๊บ โอ้โห เงียบอยู่นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ได้มา2ก็ คุ้มไหมก็ผมก็มองว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับผมนะ ปึ๊บ โอ้โห เงียบวะ แต่ว่า A บวก 1 เนี่ย ออกเยอะอยู่นะครับ มาไหม A1 มาไหม มาเรื่อยๆนะครับ ปึ๊บ ขาดอีก8อันเท่านั้นมาไหม ขอแพ็คคู่เหมือนเมื่อกี้มาได้ไหมเนี่ยโอ้ ผมก็ไปเจอมาเลยนะหมด 15,000 16,000 อะไรอย่างนั้นอ่ะผมว่าผมก็ น่าจะหมดอย่างนั้นนะแต่ว่าผมก็จะ เปิดแค่ 11,000 นะครับผมนะเพราะว่าผมมีเพชรแค่นี้นะ เดี๋ยวเรามา ลองดูของที่มัน ให้มาอีกนะครับ มาดูพวกนี้ก่อนนะครับ อีก8อันนะครับผมนะ เฮ้ยมาอีกแล้ว1เฮ้ยมาแล้วเหลือ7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 นะครับ เหลือ7โอ้เงียบวะ เงียบเลย เริ่มเงียบแล้ว นะครับ ถ้าได้มาสักครึ่งทางตอนนี้ผมว่าผมก็น่าจะอุ่นใจนะ แต่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย อีก7อันเท่านั้น โอ้ยังเงียบอีกนะครับ โอ้โหนึกว่า A1 ไม่ใช่ โอ้โหมีแล้ว A1 อีก7อันเท่านั้น อย่างอื่นมันได้เยอะอยู่นะผมว่า เฮ้ยนี่ไงได้6นะครับ ก็ได้อยู่นะครับได้อยู่นะเปิดของฟรีนี่ผมว่าก็ได้อยู่นะ6อีก6เท่านั้น อีก6อันเท่านั้นเอ้ยเหลือ5ว่ะเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ออกดีนะครับ เหลือ5เท่านั้นถึงครึ่งทางแล้วว่ะท่านผู้ชม ผมถึงครึ่งทางแล้ว อีก5เท่านั้นนะครับ อีก5เท่านั้น ไปหมดแล้วไปสุ่มต่อกันนะครับ อีก5อันเท่านั้นนะครับ โอ้โหไม่มายังอยู่นะครับ ยัง เฮ้ยเลยเฮ้ยนี่ไงครับผมมาอีกอันหนึ่งนะเหลือ4นะ โอ้ยนึกว่ามาโอ้โหถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ปึ๊บ เหลืออีก4เหลืออีก4ครับขอให้โอ้โหยังนะครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนผมก็ขออภัยอีกรอบนะครับผมนะพอดีว่ามันใกล้ทางครับผมนะบ้านผมนะ ก็เดี๋ยวอาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาบ้างนะครับ อีก4เท่านั้น อย่าล็อกนะขอร้องละอย่าล็อกนะ ขอร้องละอย่าล็อกนะ โอ้โห เงียบวะ ใจคอเริ่มไม่ดีแล้ว โอ้โหอีก4อันนะครับ อีก4อันเท่านั้น อีก4อันเท่านั้นนะครับ โอ้โหนึกว่ามา เป็น A บวก ครับ โอ้โห จะไม่ออกจริงๆแล้วเดี๋ยวผมขอพักก่อนนะครับผม เดี๋ยวไว้2ครั้งสุดท้ายก่อนผมจะไปเปิดของฟรีนะ อีก4อันเท่านั้นนะครับผมนะ ตอนนี้ถ้าไม่ได้จริงๆอ่ะผมขอเป็นร่างแรกก่อนก็ได้นะครับผมนะผมไม่เอา EVO ก็ได้นะถ้าไม่ได้จริงๆอ่ะ บางทีผมอาจก็จะเติมใส่นะ ถ้าผมได้ร่างแรกมานะ อีก4อันเท่านั้น ปึ๊บ โห ตอนช่วงหลังมาตอนช่วง 4,000 กว่าเพชรน่ะเริ่มไม่ได้แล้วผมว่า ช่วงแรกมันจะดีนะครับ เฮ้ยเพชร 11,000 เลยนะเฮ้ยจะไม่ได้จริงเหรอวะ ปึ๊บ เหลืออีกเยอะนะ เสียเนี่ย โอ้โห มาไหม ยังเงียบนะครับ ไปเราไปเปิดจากข้างล่างดีกว่า ยังเงียบนะครับ ขอสักอันสองอันไม่ได้หรอ ปึ๊บ มาไหม มาไหม จับมาไหมเนี่ยโอ้โห โอ้เสียน ได้เยอะ มาเรามาสุ่มต่อกันนะครับ2ครั้งสุดท้ายเนาะรอบสุดท้ายแล้ว ครับ โอ้โหก็ยังไม่ได้นะครับ เสียนี่เป็นอะไรที่มากยากมากนะผมว่าเนี่ย ยากจะยากเลย โอ้โห ไม่มานะครับ ก็ตามที่เห็นเลยครับ ไม่ปิดนะครับผมนะ 11,000 เพชรไม่ปิดนะครับ ก็เพื่อนๆยังไงก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับผมนะ จากนั้นคลิปนี้ผมก็ขอจบตรงนี้เลยนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับผมนะ คลิปยังไม่จบนะ ผมลืมบอกไปนะ ผมเพิ่งมาดูอีกครั้งนะครับผมนะ ว่า มันต้องใช้ 12 อันนะครับผมนะ เพราะว่า S ที่เราจะแลกตัวนี้เอา Evo อ่ะ มันต้องใช้อันหนึ่งนะครับผมนะ แต่ว่าตัว S ตัวนี้นะมันให้แลกต้องใช้ 2 อันนะครับผมนะ ก็เท่ากับว่าเราต้องหามาอีก 16 เฮ้ย ไม่ใช่ 16 เลย 6 อันนะครับผมนะ นี่หา A1 นะครับผมนะ หา A1 นะ มา 6 อันเลยนะ ใครที่อยากได้รหัสนี้ก็ ลองคอมเมนต์แบบ อะไรเด็ดๆมาก็ได้นะครับผมนะ แบบพวกคำคมอะไรก็ได้นะครับผมนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับผมนะ ถ้า ถูกใจผมเดี๋ยวผมก็จะ แจกนะครับผมนะ เดี๋ยวผมก็จะ บอกนะครับผมนะว่าใครได้นะ เอาละครับผม เก็บคลิปแล้วนะ ไปแล้วครับ